โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปเอ่อขอค่า เอ่อค่าเสียเวลาอาหารนะครับคือรอเกือบจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะนะเดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อนดีกว่า แป๊บนึงแคปแคปหน้าจอว่าเออรอหนึ่งชั่วโมงเต็มเลย นะครับผมเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องทำยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงที่คนขับได้รับข้อมูลทั่วนั้นไม่ทราบว่ามีแป๊บนึงนะครับจะรีบไปไหน โอ้ยจะไปรีบไปไหนกว่าจะติดต่อก็ติดต่อยากแจ้งผ่านทางแชทหลังรออาหารทางร้านนานกว่าหกสิบนาทีอ่าตัวนี้คือไอ้ตรงที่ผมแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งให้เขาเพราะว่ามันจะมีเอ่อเวลาที่เรารับ รับอาหารอ่าไม่ใช่กดกดรับได้กับเอ่อเวลาข้างบนตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าจากไลน์แมนนะครับเพิ่งได้รับสินค้านะครับกำลังออกเดินทางนะครับผม อ่าครับผม อ่าผมบอกตามตรงผมกำลังขอครั้งแรกนะครับมันอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรครับก็อาถ่ายไปนะครับเห็นหน้าร้านเห็นตัวผมนะครับเห็นสินค้านี่นะแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคผมขอออกเดินทางแต่ว่าก็น่าจะขับไปช้าๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะได้ไหมเขาจะทักมายังไงนะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหน่อยนะครับผมก็สำหรับบางคนนะที่ยังเอ่อ อาจจะจับใจความไม่ได้หรือว่าเอ่ออยากให้ผมพูดอีกรอบหนึ่งก็คือว่าการที่จะขอ ค่ารอได้นะครับต้องผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับนับจากไหนก็นับจากง่ายๆครับก็คือตอนที่เรารับอ่ะมันจะมีตัวอ่าตัวเลขอะครับเวลามันบอกเวลาว่าเรารับกี่โมงอย่างเช่นของผมก็คือ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับนะก็คือนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอตรงนั้นอ่ะดีที่สุดนะครับปุ๊บแคปไปแล้วก็บวกกับเลขข้างบนในมือถือของเราอ่ะมีนาฬิกาทุก อ่ามีนาฬิกาทุกเครื่องเลยแหละครับนะถ้ามันเลยหนึ่งชั่วโมงก็แคปไว้แล้วก็ส่งไปทางแชทนะครับนะตามที่เอ่อ ซี เอส บอกก็คือต้องการเอ่อหลัก ฐานที่แน่นอนก็คืออย่างเช่นเวลา อย่างเช่นบัตรคิว อย่างเช่นใบเสร็จถ้ามีนะครับ ใบเสร็จกับบัตรคิว ถ้ามีเขาวงเล็บไว้แล้ว แล้วข้อมูลพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปหาได้จากข่าวสารที่อยู่ในหน้าแอปก็คือการตั้งค่าเข้าไปมันจะมีข่าวสารนะครับ ก็คลิกๆไปมันมีรายละเอียดกดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผมนะ ก็มีอะไรอีกก็คือถ่ายให้แน่นอนแล้วก็สามารถส่งหลักฐาน กี่ใบกี่ลูกก็ได้นะครับ เอาให้ชัวร์ให้แน่นะครับผมนะส่งไปเลยส่งไปเลย ผมก็ถ่ายไปอยู่สองสามรูปแต่น่าเสียดายไม่ได้ถ่าย เออละไม่ใช่สิน่าเสียดายที่อ่าทางร้านเขาไม่มีสลิปไม่มีบัตรคิวก็เลยไม่รู้ว่าเราคิวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็กลัวไม่ได้นะ แล้วก็ลืมถ่ายตอนที่คนมันเยอะๆเยอะจริงๆก็คือนั่งเต็มโต๊ะไปหมด แล้วเรามาคิวไปอีกทีนึงเขาก็ทำให้หน้าโต๊ะก่อนนะหน้าหน้าร้านก่อนแล้วค่อยมาทำให้เราเนี่ยโอ้โห ช้ามาก ช้าช้าช้าชั่วโมงหนึ่งนี่คือได้หลายตัวนะสองตัวอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่ไม่โม้ก็ได้เอาสักสองตัวหนึ่งตัวครึ่งไปหนึ่งตัวครึ่งอะไรเงี้ยให้มีโอกาสกดมั่งนะครับผมนะบางทีโดนดองชั่วโมงหนึ่งมันก็ไม่ไหวนะครับนะไม่ไหว โอเคแล้วถ้าเอ่อมันได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมแปะแปะรูปเอาไว้แล้วกันนะครับนะคลิปนี้น่าจะดองสัก หนึ่งอาทิตย์มั้งครับเพราะว่า ตัวของ ซี เอส เขาบอกแล้วว่าจ่ายเป็นรอบนะครับอย่างเช่นจันทร์ถึงพุธ อ่าพฤหัสถึงอาทิตย์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จ่ายสองรอบก็จ่ายวัน อังคารกับพฤหัสมั้งมั้งนะครับมั้งนะครับเพราะว่าผมอ่านรอบเดียวเห็นผ่านๆเฉยๆนะครับผมก็โอเคไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ ถือว่ามันสามารถขอได้ไหมได้แต่ขั้นตอนอะไรมันเยอะแยะวุ่นวาย นี่แหละที่เขาหมั่นไส้ยิงเขาให้ก็อย่างเงี้ยแหละครับคือขั้นตอนมันวุ่นวายสำหรับบางคนไลน์แมนบางคนไม่เกียจขั้นตอนมันวุ่นวายขี้เกียจเข้าใจไหมขี้เกียจไม่ส่งไงเห็นปะเออทางบริษัทเขาก็ตัดเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยออกไปอีกแล้วแต่เช่นมีสิบคนขี้เกียจห้าก็เหลืออีกห้าคนอีกห้าคนส่งหลักฐานอะไรไม่ครบก็ตัดอีกตัดตัดจนมันเหลือคนที่ทำสมบูรณ์ที่สุด หนึ่งคนอะไรเงี้ยนะครับบริษัทก็ถือว่าเอ่อจะบอกเป็นกฎของเขาก็เป็นกฎถือว่าจะฉลาดก็ฉลาดอยู่ครับผมนะได้เหมือนกันอะความคิดมันหลายมุมอะครับผมนะ ถ้าถ้ามันจะทำให้เอ่อเคลมปุ๊บได้ปั๊บมันก็ทำได้ครับได้เหมือนกันครับแต่นี่ไม่รู้ยังไงของเขานะครับผมก็โอเคครับมาบ่นแค่นี้แหละเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับถ้ามีอะไรดีๆน่าสนใจนะครับผมมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม